ค่ะ สวัสดีสำหรับ FC ของหมอนีน่าแม่นๆทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะเปิดดวงประจำเดือน ตุลาคมนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ดวงท่านจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ พระพิฆเนศพยากรณ์นะคะ FC ท่านใดสนใจเปิดดวงส่วนตัวก็ให้สแกน QR Code ทางหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ เบอร์ติดต่อ ก็อยู่ด้านหน้านี้นะคะ อาจารย์ก็ เปิดสอนหลักสูตรนะคะ แต่งหน้าเสริมหงอเฮงรวยเงินล้านนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะเข้ามาเรียนนะคะ ทีนี้มีหลักสูตรนี้หลายหลักสูตรนะคะ เรียนออนไลน์นะคะ เรียนกันก็ใช้เวลาประมาณ2สัปดาห์นะคะ แต่งหน้าเสริมหงอเฮงรวยเงินล้าน ทีนี้เดี๋ยวเรามา เปิดดวงสำหรับชาวลัคนาราศีเมษกันเนาะ ราศีพฤกษนะคะ ขออภัย FC นะคะ <laughs> จะพูดผิดผิดมั่งนะ ชาวลัคนาราศีพฤกษ นะคะ ท่านที่เกิดวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายนนะคะ ประจำเดือน ตุลาคม นะคะ 2526 นี้นะ ทีนี้อาจารย์ก็ รอบนี้อาจารย์ใช้วิชาโหราศาสตร์อินเตอร์เข้ามาช่วยด้วยนะคะ สำหรับในการเปิดดวงนะเดี๋ยวจะชี้ดวงดาวให้ FC เห็นเนาะว่า มันเป็นลักษณะแบบไหนนะ มันเป็นลักษณะแบบไหนเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะขยายให้ FC เห็นก่อน เนี่ยอันนี้เป็นดวงชะตาของครูบาอาจารย์ของ หมอนีน่านะคะ เนี่ยเราจะให้เห็นกระดานชนวนใช้อันนี้เป็นวิชาภาคโหราศาสตร์อินเตอร์นะ คือรอบนี้อาจารย์ก็จัดเต็มนะคะ Exclusive แต่จะชี้ให้เห็นเนาะก็จะวางหน้าจอนะเมื่อยแขนเดี๋ยว จะวางให้เห็นนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะ ดวงดาว คือจะชี้ก็ นี่นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤกษให้ อันนี้จะเป็นการผูกดวงใช้กระดานชนวนเป็นอินเตอร์นะคะ สากล ทีนี้ลัคนาราศีพฤกษเนี่ยนะอาจารย์ได้ผูกดวงแล้วก็ นั่งตรวจดวงใช้เวลาเป็นหลายชั่วโมงแล้วนะคะ ก่อนที่จะมาอัด stream นะคะ เจ้าชะตาลัคนาราศีพฤษเนี่ยตอนเนี้ยดาวเสาร์นะคะ ได้เล็งดวงชะตาลัคนาราศีพฤษนะ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวทุกข์โทษภัยนะ ช่วงนี้เราราศีพฤษเนี่ยคุณก็ต้องระมัดระวังการ เจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นนะ แล้วก็ ข้าวของมีค่าสูญหายก็ได้นะ ระมัดระวังโจรผู้ร้ายด้วยนะ จอดรถจอดลาอะไรบ้านช่องล็อกให้ดีหน่อยนะ มิจฉาชีพระมัดระวังเพราะดาวเสาร์มันก็หมายถึง โจรโจรกรรมจี้ปล้นชิงทรัพย์อะไรอย่างนี้ด้วยคำว่าดาวเสาร์นะ อาทิสุขภาพก็ไม่ดีอาจจะมีการเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลก็ได้ลัคนาราศีพฤษนะ ดวงยังอ่อนอยู่ แต่ดวงชะตาท่านน่ะมันก็ไม่ได้มีเรื่องร้ายอย่างเดียวนะคะ ที่อาจารย์คำนวณดาว มันมีเรื่องดีด้วย เรื่องดีก็คือ อาจจะได้รถใหม่นะคะ ที่คุณรอขายรถเก่าที่คุณจะคือคุณมีเกณฑ์ขายรถเก่า แล้วคุณก็จะเอาเงินที่ว่าขายรถเก่าไปดาวรถใหม่ด้วยในพื้นดวงนะคะ และที่สำคัญในช่วงนี้ นะคะ ดวงของท่านนะได้เงินเยอะก็จริงนะ แต่รายจ่ายเยอะนะ อาจจะมีเกณฑ์รถเสียรถพังซ่อมบ้านเกิดขึ้นก็ได้ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษนะคะ นี่จากการคำนวณดาวที่อาจารย์วางไว้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันดีกว่า นะ เดี๋ยวเรามา ดูไพ่กันดีกว่านะคะ ว่า ดวงท่านจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องของ ไพ่พยากรณ์นะ วันนี้ก็ exclusive กันไปเลยนะคะสำหรับ ทุกราศีเนาะ ราศีพฤษนะคะ อาจารย์จะดูจากไพ่นะที่อาจารย์วางไว้แล้วนะ คือไพ่เนี่ยไพ่มันก็แม่นนะ เนี่ย คือจะชี้ให้เห็นเลย ตอนเนี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะ คุณได้ไพ่ไอ้นางฟ้าประคองโลกอ่ะ นะ นางฟ้าประคองโลกหมายถึงการเนรมิตนะคะ ช่วงนี้คุณอยากสวยอยากงามก็เรียกว่า ช่วงนี้อาจจะมีการแบบว่าเริ่มต้นใหม่ บางคนก็อาจจะเริ่มต้นในแขนงวิชาการใหม่ๆก็ได้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษเนาะ เนี่ยเริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นธุรกิจใหม่เกิดขึ้นด้วย แล้วก็ มีโอกาสไปเรียนกีฬา แต่ไพ่ตัวเนี้ยนะคะ ไพ่ตัวเนี้ย The World เนี่ยก็คือ The Magician The World ตัวเนี้ยนางฟ้าประคองโลกนะคะ เขาบอกว่าคุณ ก็ได้ ก็เรียกว่าอาจจะมีไปเรียนกีฬา หรือว่าเป็นนักกีฬาของโรงเรียนก็ได้ หรือว่าไปซ้อมยิมนาสติกเป็นไพ่ของเกี่ยวกับพวกกีฬาน่ะ นะคะ ก็จะประสบความสำเร็จนะนักกีฬาก็จะได้ถ้วยได้ชัยชนะมา เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีสำหรับชีวิตนะคะ ถ้าคุณมีเรื่องที่มันเศร้าเรื่องที่มันทุกข์นะ มันก็จะผ่านไปนะ นางฟ้าปกครองโลกเนี่ย แล้วก็คุณได้ไพ่8ไม้เท้านี่นะคะ คือ8ไม้เท้าเนี่ยมันจะบอกว่าไอ้สิ่งที่คุณทำเนี่ยนะคะ การงานมันก็อาจจะต้องแบกรับภาระเยอะเหนื่อยนิดนึงนะคะ แต่ก็ต้องมีความขยันหมั่นแข็งในเรื่องของหน้าที่การงานนิดนึงงานก็จะเดินไปได้ด้วยดีนะ อาจจะมีการแก้ไขงานบ้างละ8ไม้เท้านะคะ ทำเสร็จแล้วก็ต้องนั่งกลับมาแก้มาไขนะ เนี่ย10ถ้วยเนี่ย ได้คู่รวยนะ10ถ้วยอาจจะได้ คนที่มีทรัพย์มาชอบคุณก็ได้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤกษ์เนาะนี่ไง10ถ้วยหมายถึงเฉลิมฉลอง การมีความสุขกันได้รางวัลถ้วยรางวัลเนี่ย2ไม้เท้าเนี่ย นะ งานโดดเด่นมากเลยนะ ถ้าใครมีความกระตือรือร้นเรื่องงานไปสมัคร งานหรือมีหุ้นส่วนธุรกิจที่ดี partner ที่ดีด้วยอ่ะ2ไม้เท้าเดี๋ยวดูต่อ แต่ไพ่24ช่วงเนี้ย ความรักไม่ดีนะ ก็มีความรู้สึกว่าเบื่อหน่ายนะคะ ไม่ค่อยพอใจไอ้นู่นไอ้นี่อะไรไม่ค่อยพอใจ มีเรื่องมีราวกับความรักก็ได้ ไม่ค่อยพอใจกับคนรักช่วงนี้สงบปากสงบคำหน่อยนะ อาจจะมีเรื่องกระทบใจกับคนรักเกิดขึ้นก็ได้เนี่ย เห็นไหมล่ะ ผู้ชายคนนี้เขากอดอกนะเขาไม่ยอมรับอะไรเลย นะคะ หมายถึงคุณไปชอบคนคนหนึ่งแต่เขาไม่ชอบคุณ คุณถูกปฏิเสธมาก็ได้นะ ลัคนาราศีพฤกษ์นี่ไง คุณอาจจะได้คู่เป็นชาวต่างชาติอะบุรุษขี่ม้าขาวมาแล้ว ได้คู่ที่มีความมั่นคงมั่งคั่งแต่ดวงเนี้ย ถ้าได้แฟนเด็กอาจจะมีเรื่องหงุดหงิดน่ารำคาญใจเกิดขึ้นนะ แต่ถ้าได้แฟนเป็นชายแก่มาเนี่ย เขาจะบำรุงบำเรอช่วยเหลือคุณดีนะ บอกตรงๆเลย ได้ไพ่ชาวต่างชาติแล้วมันเด่นมาก ไอ้ธุรกิจพวก นะคะ ทำกับชาวต่างชาตินำเข้าส่งออกอะไรอย่างเงี้ย คุณโดดเด่นมากเลยนะคะ เนี่ยหนึ่งไม้เท้ากับ ชาวต่างชาติเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ การงานดีนะ มีแนวโน้มขยับขยายไปในทิศทางที่บวกขึ้นนะคะ สมัครงานวิ่งเต้นอะไรเงี้ยสำเร็จด้วย ระวังสุขภาพนิดนึงนะ สุขภาพไม่ดีล้มหมอนนอนเสื่อเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะ ดูไพ่ป๊อกให้คุณเนาะ ไพ่ป๊อก เนี่ย คือเนี่ยสามโพธิ์ดำเนี่ยจะสามโพธิ์ดำนี้มันต้องระมัดระวังการขับขี่รถมีอุบัติเหตุระวังคารมการพูดจาที่รุนแรงเกิดขึ้นนะคุณเนี่ยนะคะ ระวังการขับขี่รถเร็วด้วยสามโพธิ์ดำ มันมีความกระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมงานขัดคอขัดใจกันด้วยนะคะ ในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ดีนะ การเงินคุณดีแล้ว คุณได้10ข้าวหลามตัดเนี่ย ถ้าละก่อนหน้านี้มันติดขัดเงินสะดุดคุณอาจจะใช้เงินไปซ่อมรถซ่อมบ้างรถเสียรถพังเกิดขึ้นนั่นแหละ แล้วคุณก็ใช้มันไป แต่คุณจะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาด้วย มีแนวโน้มจะได้โชคได้ลาภด้วย ไอ้10ข้าวหลามตัดเนี่ยได้โชคได้ลาภ แล้วก็4คือการเจรจาการค้าขายไอ้4ข้าวหลามนะการค้าการขายสำเร็จนะมีแนวโน้มขยายธุรกิจทำได้เลย5โพแดงเนี่ย ดีมากนะคะ การเดินทางใกล้ไกลประสบความสำเร็จ การลงทุนก็ถือว่าโดดเด่นได้กำไรและอย่างบางคนที่แบบเหมือนไอ้ของเก่าๆค้างๆสต็อกคุณคิดว่าขายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันมีแนวโน้มว่าไอ้ของเก่าของค้างสต็อกคุณจะกลับมาขายได้นะ ขายหมดขายเกลี้ยงด้วยนะคะ อ่ะต่อ ต่อไพ่พระพิฆเนศเลย เนี่ย เดอะมูนเกิดขึ้นน่ะ คือเนี่ยไพ่ปีศาจต้องระมัดระวังราศีพฤกษ์นะคะ คือคล้ายๆว่าคุณอาจจะโดนในเรื่องของเพื่อนร่วมงานกลั่นแกล้งอิจฉาริษยา หรือว่าโดนทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง หรือว่าโดนใส่ร้ายให้เกิดคดีความอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะไอเป็นคนใกล้ตัวคุณนั่นแหละ เพื่อนคุณนั่นแหละ มันอิจฉาคุณไอ้เพื่อนจากเพื่อนกลายเป็นศัตรู มันมีการโดนการทำของทำคุณใส่อะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะ แล้วก็ไอ้ไพ่พระราหูมันเกิดขึ้นด้วยเนี่ย ไอ้พระราหูมันเกิดขึ้นคือมันเหมือนว่าดวงคุณเนี่ยมัน ระมัดระวังเลยแหละ เป็นคดีฟงคดีความขึ้นศาลวิ่งเต้นกันน่าดูเลยนะคะ ไพ่พระราหูเนี่ย ระวังนะ โดนคนโกงบางที ปล่อยเงินไปคุณหวังว่าคุณจะได้ คุณก็โดนโกงนะ ไอ้เงินโดนโกงแชร์ด้วยนะคะ นี่ไง สุขภาพไม่ดีหรอก เจ็บไข้ได้ป่วยแน่นอนนะคะ แต่มันเป็นเพราะว่าสั้นๆน่ะ มันไม่ได้เป็นยาวหรอก แต่เข้ามาแล้วนี่ ดวงอาทิตย์ ม้าแปดตัว ม้าเป็ดตัวมาแล้วนะคะ ก็มันหมายถึงอดีตก็ได้ สิ่งเลวร้ายกำลังจะผ่านไป เพราะพระอาทิตย์กำลังสาดแสงมา ม้าแปดตัวบินมา ม้าแปดตัวหมายถึงการประสบความสำเร็จในเรื่องการงานนะคะ อาจจะได้เหมือนว่ามีชื่อเสียงเกิดขึ้นก็ได้ เป็นดารานักร้องนักแสดงก็จะมีชื่อเสียงเกิดขึ้นนะคะ อ่ะ อาจารย์จะดูไพ่พระพิฆเนศให้ FC หน่อย อันนี้ชุดใหม่นะ advance เลยนะคะ advance เลยตัวนี้ ไพ่พลังเลขศาสตร์46 นะคะ 46 นี่ถือว่าดีนะ มันจะเหมาะกับพวกนักประพันธ์นักเขียน แล้วก็งานที่อยู่เบื้องหลัง หรือว่าพวก นักร้องน่ะจะมีงาน สมมุติคุณทำอาชีพเป็นนักร้องอะเลขตัวนี้มันเหมาะกับพวกเป็นนักร้องนะ คุณจะมีงานเยอะออกงานอีเวนต์งานโชว์ตัวงานร้องเพลงเดินไกลทั้ง ในไทยด้วยในต่างประเทศด้วยไพ่ตัวนี้มันเหมาะกับอาชีพนักร้องศิลปินมากเลยนะคะ งานเยอะงานชุก พลังเลขศาสตร์33นะคะในพลังเลขศาสตร์33นะมันจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของงานที่ต้องใช้ หนักๆงานเหนื่อยๆงานในเครื่องแบบทหารตำรวจวิศวกรอะไรอย่างเงี้ย ในงานช่วงนี้มันเหนื่อยนะถ้าคุณทำอาชีพในเรื่องตรงเนี้ยมันค่อนข้างเหนื่อยสาหัสจากกันเลยนะขอบอก พลังเลขศาสตร์61นะคะพระพิฆเนศนั่งบัลลังก์ทองคำแล้วนี่ นะพลังเลขศาสตร์61ดีมากเลยนะคะสำหรับพวกที่ ทำงานนะคะในเรื่องของข้าราชการน่ะ มันน่าจะมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยแล้วก็พลังตัวนี้มันเหมาะนะคะ ในเรื่องของว่าผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมท่านด้วยนะคะ พลังเลขศาสตร์27เนี่ย ยังมีเลยพระพิฆเนศทรงถือหอกในจากหน้าไพ่นะคะคือยังมีความเหนื่อยเพราะว่าอาจจะต้องบาง พลังเลขศาสตร์ตอนนี้มันเหมาะกับสาวๆนะช่วงนี้ผู้หญิง อาจจะมีการไปผ่าตัดบางคนไอ้เลข7มันหมายถึงไอ้สิ่งลึกลับอาจจะไปถ้าเป็นกระเทยเป็นเกย์เป็นตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสไปผ่า เพศอัณฑะให้ว่ามันเป็นเพศหญิงนะไปแปลงเพศจะพูดง่ายๆถ้าเป็นกระเทยนะ ถ้าเป็นสาวประเภท2คุณก็ จะมีการไปเสริมนมเสริมเต้าอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นหรือว่าเป็นผู้หญิงเพราะเลขดาวนี้มันเป็นดาวผ่าตัดให้เกิดความสวยความงามบางคนก็พลังเลขศาสตร์ตัว27เนี่ยนะคะอาจารย์จะชี้ให้เห็นว่าเลขเนี้ยบางคนมันก็จะเหมาะกับการไปทำศัลยกรรมไปทำตาทำนมเสริมทรงอกผ่าตัดขึ้นเตียงอะพูดง่ายๆนะคะผ่าตัดให้หน้าเรียวหน้าเล็ก หน้าสวยทำหน้าอะไรอย่างเงี้ยดึงหน้าให้สวยหน้าเหี่ยวก็ทำให้หน้ามันเด้งนะไอ้เลขเนี้ยอะพลังเลขศาสตร์57พระพิฆเนศนั่งอยู่ บนดวงจันทร์นะคะพลังเลขศาสตร์57พระพิฆเนศนั่งอยู่บนดวงจันทร์แล้วนี่นะคะทรงมีความสุข เลขตัวนี้งานคุณค่อนข้างแบกภาระเยอะนิดนึงมันบอกถึงว่าใครใช้เลขพลังเลขศาสตร์57เนี่ย มันเหมาะถึงว่าเป็นงานที่ต้องรับผิดชอบอยู่คนเดียวอะงานหนักๆจะบอกว่าตัวนี้มันดีสำหรับพวกที่ทำธุรกิจพวกอสังหาน่ะก็ถ้าอสังหาริมทรัพย์นี่ ถ้าคุณคิดว่าคุณอืดๆคุณแย่ๆคุณไม่ค่อยมีลูกค้าอะไรเงี้ยอาจารย์ยังดูจากหน้าไพ่ว่ามันมีแนวโน้มว่าจะดีขึ้นนะในกลุ่มของธุรกิจอสังหานะคะ สร้างบ้านขายคอนโดอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะกระเตื้องขึ้นนะคะในเดือนตุลาคมโอเคพอหอมปากหอมคอนะ ก็อาจารย์ก็ขอแนะนำนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ความงามของหมอนีน่าแม่นๆนิดนึงนะช่วยมาอุดหนุนกันหน่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหมอนีน่าแม่นๆนะคะ วันนี้ก็จะรีวิวครีมผลิตภัณฑ์แบรนด์ความงามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ความงามสวยๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นครีมเซ็ตรักษาฝ้านะคะ ครีมมิราเคิลนะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์กลูต้าแล้วก็สเต็มเซลล์หน้าเด้งหน้าใสนะคะ คุณลูกค้านะคะ โทรมาสั่งซื้อวันนี้นะคะ ใน1เซตเนี่ย เดี๋ยวคุณหมอนะ จะมีโปรโมชั่นแคมเปญนะคะแถมสบู่กลูต้าท่านอีก 2 ก้อนนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์สวยๆ .com ภาษาไทยด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ จัดโปรโมชั่นนะคะ คู่นี้นะคะ แล้วก็ บริการ เก็บเงินปลายทางทางไปรษณีย์ทาง ช่องทางเก็บเงินปลายทางได้นะคะ เนี่ยค่ะโทรมาเบอร์ 0631650695 นะคะ 0631650695 ที่เราเปิดตัวเป็นเซ็ตฝ้ากระจายนี้นะคะ ก็ ขอฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ
นะคะก็ ขอฝากแบรนด์ความงามสวยๆของหมอนีน่าแม่นๆด้วยนะคะ ของอาจารย์นะคะก็จะมีเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลายแบรนด์นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่นำเข้าจากต่างประเทศด้วยนะคะ มี ลิปสติก มีแป้งนะคะ มีมาร์กหน้า snail นะคะ เป็นศูนย์รวมเครื่องสำอางออนไลน์ 4G นะคะนำเข้าจากต่างประเทศแล้วเราก็ยัง มีการแนวโน้มไตรมาสว่าจะขยายหน้าร้านนะคะ เปิดสาขาด้วยนะคะ แต่กำลังดูอยู่นะ ก็ตอนนี้ก็ทำออนไลน์ก่อน ก็ขอเชิญทุกคนนะคะ สนใจผลิตภัณฑ์แบรนด์เนมนะคะ มากกว่า 200 ยี่ห้อนะคะ เรากำลังทยอยลงอัปเดตหน้าเว็บไซต์อยู่นะคะ ก็ขอฝาก FC ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะท่านใดที่อยากจะมา เรียนนะคะ หรือว่ามาเปิดดวงส่วนตัวดีกว่านะคะ จะแม่นยำมากกว่านะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ